ลักษณะที่จะส่งให้นะครับ ก็จะมีประมาณสัก1แพ็คครับ2แพ็คครับไอ้สีดำๆนี่คือยางกันกระแทกนะครับ มันจะมีด้วยกันทั้งหมดนะ4ชิ้นนะครับ อันนี้แผ่นไม้จะใหญ่ๆครับ เหล็กช่วงเล็กครับ แล้วก็เหล็กช่วงยาวครับ ส่วนอันนี้จะเป็นพวกอุปกรณ์จุกจิกนะครับ อยู่ที่ขอบหรือมุมหรือเป็นน็อตต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะกันนะครับ ว่ามีหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ นี้ก็จะเป็นรูปแบบนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ เมื่อเราเอาออกจากกล่องมาแล้วนะครับ มันก็จะมีไม้นะครับ ไม้อยู่หนึ่งตรงกลางนะครับ แล้วก็ ยางกันกระแทกนะครับ มันจะอยู่ซ้ายขวาเลยครับ2บล็อกครับ เหล็กอันนั้นนะครับ เหล็กตัวสั้นนะครับ วางไว้ด้านข้างก่อนนะครับนะ แล้วก็เหล็กตัวยาวนะครับ ถ้าเราสังเกตนี่ ให้เรียงให้ถูกนะครับ จุดนี้นี่มันจะอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ ตัวหมุนนี่จะอยู่มุมนี้นะครับ ประมาณแบบนี้นะครับ ลูกค้าเรียงให้มันครบนะครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ แล้วตัวเสริมนะครับ ตัวเสริมดึงยางนี่มันจะอยู่ เอาไว้ติดจุดบริเวณตรงนี้นะครับ มันจะมีด้วยกัน4จุดครับ อันนี้ตัวปิดขอบครับ มันจะมีด้วยกัน4มุมครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนที่1เนี่ยให้ลูกค้า ใส่ตัวปิดกรอบก่อนนะครับ เริ่มจากมุมก็ได้ครับ มุมเป็นมุมบนตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ ใส่ไปก่อนนะครับ หลวมๆนะครับ อย่าเพิ่งใส่แน่นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งทีหลังครับ ฝั่งนู้นน้องอีกท่านก็เริ่มใส่มุมแล้วครับ ปรับประมาณ นี้ก่อนนะครับ เอาเลยขั้นตอนที่2ก็คือเราก็หลังจากใส่มุมแล้วนะครับ เราก็มาใส่พื้นยาง เมื่อใส่ด้านหนึ่งแล้วครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนต่อไปครับ เราก็หาน็อตนะครับ เพื่อจะไปใส่ มุมนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ ลักษณะก็คือทำคล้ายๆนะครับ คล้ายๆ แบบแรกเลยครับ แต่อันนี้เปลี่ยนฝั่งครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ค่อยใส่ ตัวยางนะครับ มาถึงตอนนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่า ตัวน็อตเนี่ยยังไม่ได้ไขแน่นนะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะต้องค่อยๆใส่นะครับ หรือมีอุปกรณ์ช่วยเครื่องมือนะครับ เป็นค้อนยางนะครับอันนี้จะมีเทคนิคการใส่ครับ ก็คืออาจจะ งุ้มตัวยางหน่อย ให้มันโค้งๆหน่อย แล้วเราก็ยัดลงไปเลยครับ นะครับอาจจะ ใช้ค้อนหรือว่าการงุ้มๆหน่อยครับ งุ้มๆยางหน่อยนะครับนะ แล้วก็ไปครับ จะเป็นค้อนใช้เป็นค้อนยางนะครับผม เราก็ค่อยๆตีไปครับมันจะลงล็อก ลงแผ่นพอดีเลยครับ ประมาณนี้ครับ เมื่อโครงได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ ค่อยมาใส่พวก ตัวเสริมครับ ตัวเสริมเล่นยางเนี่ยลูกค้าจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ก็ได้เหมือนกันครับ มันจะมีมุมอยู่ครับ พวกตัวเล่นยางจะอยู่นี่ครับ เราก็ติดให้มันครบทั้ง 4 จุดเลยนะครับ ก็ ค่อนข้างจะอยู่สักประมาณสัก 80% แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ มันจะเหลืออีกจุดก็คือ อุปกรณ์ตัวนี้จะติดตั้งก็ได้หรือไม่ติดตั้งก็ได้ครับ เอาไว้เจาะพื้นครับ แต่ถ้าไม่ติดตั้งตัวนี้ก็ไม่เคลื่อนอยู่แล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้ก็จะประมาณว่า ใส่จุดนี้ครับ แล้วเราก็ค่อยใส่น็อตอะไรพวกนี้ไปครับ ต่อมาเนี่ยหลังจากที่เราต่อเป็นโครงเนี่ยตอนนี้ตีว่า 90% นะครับ ก็ต่อเป็นโครงแล้วเหลือการมาไขน็อตให้แน่นครับ ใช้ประแจนะครับ ประแจเบอร์ 17 นะครับ ลูกค้าจะใช้ประแจมือนะครับ หรือมีแบบนี้ก็ใช้แบบนี้ครับ อันนี้ก็ไขไปเลยครับให้ นะครับ ทุกมุมก็ไล่ไปลองไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็ บอร์ดของเราก็จะใช้ได้แล้วนะครับนะ